สลับไปดูความเคลื่อนไหวความคืบหน้าคดีการยิงสจโต้งที่ปราจีนบุรีล่าสุดมีการเปิดภาพแรกของโกทรหรือคุณสุนทรวิลาวัลย์นายกอบจปราจีนบุรีหลังจากที่ถูกตำรวจควบคุมตัวนะคะทางญาติก็บอกว่าโกทรเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยหลายโรคส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเองก็บอกว่าจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาพร้อมกับบอกว่าอยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบคลิปเสียงค่ะไปดูภาพของนายสุนทรวิลาวัลย์หรือโกทรนะคะขณะที่ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในห้องสอบปากคำที่สภ.เมืองปราจีนบุรีมีทนายความเนี่ยนั่งประกบอยู่ด้วยถือเป็นภาพแรกหลังจากที่โกทรถูกควบคุมตัวได้ที่บ้านหลังเกิดเหตุ โกทรใส่เสื้อสีฟ้านะคะเป็นเสื้อยืดสีฟ้ากำลังนั่งคุยกับทีมทนายความโดยมีพลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุดอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยบันทึกภาพได้ต่อมามีทางหน่วยงานในพื้นที่อย่างอบจปราจีนบุรีเดินทางเข้ามาที่สภ.เมืองปราจีนบุรีและมีทนายความของสภ.เมืองปราจีนบุรีและทนายความส่วนตัวของทางโกทรที่เดินทางมาร่วมรับฟังการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนด้วยก่อนที่เวลาประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะคะตำรวจควบคุมตัวหนึ่งในผู้ต้องหาคือนายอภิสิทธิ์อายุสามสิบสี่ปีเป็นผู้ติดตามของโกทรและอยู่ในที่เกิดเหตุไปสอบปากคำพร้อมกับทนายความแล้วก็มีการแยกตัวมาที่ห้องศูนย์ไกล่เกลี่ยของสภ.เมืองปราจีนนะคะ ทีมข่าวพยายามสอบถามถึงความกังวลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าตัวของนายอภิสิทธิ์เนี่ยไม่พูดอะไรแล้วเดินเข้าไปที่ห้องสอบปากคำทันทีระหว่างการสอบสวนปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยนำแผ่นป้ายไวนิลมาปิดหน้าห้องเอาไว้ด้วยเพื่อไม่ให้สื่อมวลชนเนี่ยบันทึกภาพ ขณะเดียวกันพลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีเดินทางมาติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะนักข่าวก็สอบถามถึงเรื่องของความคืบหน้าผู้บังคับการก็บอกว่าจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการช่วยเหลือหรือว่าเอื้อประโยชน์กันส่วนคลิปเสียงที่เราเปิดให้ฟังไปเมื่อสักครู่ที่มีการเผยแพร่ไปแล้วลักษณะว่าเป็นการพูดคุยกันก่อนเกิดเหตุภายในบ้าน
อืม
พลตำรวจตรีภูมินทร์บอกว่าขอไปตรวจสอบก่อนว่าคลิปเนี่ยหลุดมาได้อย่างไร
อืม
ส่วนประเด็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องการเมืองท้องถิ่นอันนี้ไม่เหมือนการตั้งปมแต่แรกของตำรวจแล้วนะ
อืม ๆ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 
ทางผู้การจังหวัดปราจีนบอกว่าไม่น่าใช่เรื่องการเมืองท้องถิ่นแต่เป็นความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างสจโต้งกับลูกน้องของโกทร
อืม
เป็นสจโต้งกับลูกน้องแล้วนะแล้วก็บอกว่าต้องทำการสอบสวนก่อนว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ไปฟังเสียงผู้การจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ครับ ครับ
มันก็ต้องขัดแย้งกันนะครับ
อ่า
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นลูกน้องลูกน้องเก่า
ครับ
ของคุณสุนทร
ครับ
อืม
นะ
อื
อืม
แต่อาจจะมีปากเสียงกัน
ม
อืมอืม
ระหว่างที่เจรจา
อืม
อืม
อันนี้ผมคาดเดานะแต่รายละเอียดยังเปิดเผยให้ไม่ได้
ครับครับ ครับครับพี่พี่ตอนนี้เห็นว่ามีตำรวจอีกชุดหนึ่งกำลัง
เขาเขา
ตอนนี้ไปตรวจที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
ตรวจสอบที่เกิดเหตุ อ่า
พิสูจน์หลักฐานภาคสองมา
อ่า
ลงพื้นที่เพิ่มเติมเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันกลางคืน
ครับ
ครับ
นะครับ ตอนนี้มีความกังวลว่า คือทุกคนก็เหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใน ในบ้านในเมืองของตรงเนี้ย
ไม่ไม่ต้องกังวลนะก็คือ
อืม
อืม
เราทำตรงไปตรงมานะ
อืม
ครับนาย
ครับไม่ไม่กลั่นแกล้งใคร
ครับ
อืม
นะแล้วก็ท่านผบตรก็ย้ำแล้วว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
อืม อืม ตอนตอนนี้น่าจะมองไปถึง
ไม่ไม่ไม่มีการกดดันใดๆ
ตอนนี้น่าจะมองไปถึงเรื่องของผู้มีอิทธิพลด้วยตรงนี้จะมีการขยายผลอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะท่าน
อ๋อต้องต้องก็ก็ต้องขยายผลเพิ่มเติมฮะนะครับก็ต้องไม่ต้องไม่ให้มีอิทธิพลใดๆทั้งนั้น
ครับ
ผู้การบอกว่าเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวแต่ว่าถ้าฟังจากคลิปเสียงก็มีการคุยกันเรื่องของการส่งลงนายกอบจหรือว่าสอบจด้วยแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอการตรวจสอบนะคะทีนี้คุณบังออนวิลาวัลย์อดีตนายกอบจปราจีนบุรีปัจจุบันเป็นประธานสภาวัฒนธรรมปราจีนบุรีเป็นน้องสาวของโกธรเดินทางไปด้วยนะคะเดินทางไปที่สภ.เมืองปราจีนบุรีเข้ารับฟังการสอบสวนใช้เวลาอยู่ด้านในราวหนึ่งชั่วโมงก็บอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยยืนยันว่าโกธรเนี่ยก็รู้สึกกังวลนะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเชื่อว่าจะเรียบร้อยดีให้กำลังใจกันไปยอมรับว่านะตอนนี้ห่วงเรื่องสุขภาพของโกธรหลังที่ผ่านมาต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเห็นบอกมีอาการป่วยด้วยนี่อายุก็มากแล้วนะคะ
อืม
ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นก็ถามน้องสาวของโกธรว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรทางคุณบังออนบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดเชิงลึกรู้แต่ว่าเป็นเพียงการทะเลาะกันของลูกน้องซึ่งโกธรก็รับรู้ด้วยค่ะ
ครับ
คือที่ที่แกมีอาการบาดเจ็บนี่คือแกเป็นแกเป็นอะไรแกมีอาการป่วยฮะ
อ๋อป่วยโอ้โหเป็นหลายโรคค่ะ
อ่า
เหรอครับแม่
จิตเวชค่ะ
อ่า
เออไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าอ่าให้ความให้กำลังใจกันเพราะเรามีครอบครัวที่อบอุ่น
อืม ครับคุณแม่
อืม
สดชื่นแจ่มใสดี
อือ ๆ
กราบขอบพระคุณผู้สื่อข่าว
ได้พูดคุยอะไรกับโกธรเบื้องต้นบ้างหรือยังฮะ
คุยกันก็แบบว่าพี่น้องที่มีความห่วงใยกัน
อื
อ่า
ม
นะท่านก็สบายใจ
แกยังตกใจหรือว่ากังวลใจไหมครับ
อืม
ไม่ไม่กังวลใจนะคะ
แม่ ไม่กังวลใจแล้วใช่ไหม?
อืม
อืม
ขอให้
อืม
กฎหมายเป็นอ่าให้มีคุณธรรมแล้วก็ให้ความเป็นธรรมทุกอย่าง
แม่ครับแม่ยังเชื่อไหมว่า
อืม
มันเป็นการแบบตบหัวลูกน้องกันเฉย ๆ ไม่ได้มีการทะเลาะกันในเรื่อง
มันไอ้เรื่องทะเลาะไม่มีอ่ะเพราะเขาเหมือนกับลูกกับพ่อกันนะเพราะว่า
ครับแม่
อืม
อ่าเขาเรียกอ่าเขารักเหมือนเป็นบุตรบุญธรรมอ่ะ
ล่าสุดปรากฏว่าบรรยากาศที่สภ.เมืองปราจีนบุรีมีกำลังหน่วยสวัสดิ์ของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีมาประจำอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีตำรวจอีกชุดกำลังตรวจค้นบ้านเกิดเหตุค่ะ
ครับ